นะครับเรามาดูข้อมูลจากงานสัมมนาออนไลน์ที่จัดโดยกลุ่มบริษัท Siam Piwat ผู้นำธุรกิจค้าปลีกที่จัดงานสัมมนาให้กับผู้เช่าผู้ค้าและก็พันธมิตรรายการเศรษฐกิจ insight มีประเด็นที่น่าสนใจนำมาฝากกันครับโดยบริษัท Siam Piwat จำกัดผู้บริหารศูนย์การค้าสยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่เป็นหนึ่งในพันธมิตรเจ้าของไอคอนสยามและสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตกรุงเทพครับก็ช่วยเหลือคู่ค้าอย่างต่อเนื่องล่าสุดก็จัดงานสัมมนาในหัวข้อทิศทางเศรษฐกิจฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า เตรียมพร้อมธุรกิจยุค New Normal ก็ได้รับเกียรตินะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารกรุงไทยที่ให้ตัวแทนมาให้ความรู้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คือทิศทางเศรษฐกิจไทยกับการรับมือปัญหาการเงินในระยะสั้นเนื่องจากโรคโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจให้มีความเสี่ยงฐานะทางการเงินของภาคธุรกิจและครัวเรือนเปราะบางภาครัฐจึงมีมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมครับทั้งมาตรการสินเชื่อซอฟท์โลนเพื่อเสริมสภาพคล่องชั่วคราวการปรับปรุงโครงสร้างหนี้การขยายมาตรการชะลอการชำระหนี้สำหรับลูกหนี้ เอส เอ็ม อี จากเดิมครบกำหนด สามสิบ มิถุนายนนี้เลื่อนไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่คือส่วนแรกประเด็นถัดมาก็คือการเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่หรือว่าเมกะเทรนด์ปรับรูปแบบธุรกิจสู่เทรนด์ผู้บริโภคในอนาคตไม่ว่าจะเป็นสังคมผู้สูงอายุกระแสดิจิทัลกระแสรักสุขภาพกระแสรักสิ่งแวดล้อมดังนั้นภาคธุรกิจก็จะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการรับมือกับกระแสการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับประเด็นที่สามก็คือจะผนึกกำลังความช่วยเหลือปลดล็อกธุรกิจให้กับผู้ประกอบการโดยทาง Siam Piwat ร่วมมือกับธนาคารกรุงไทยให้การช่วยเหลือคู่ค้าและพันธมิตรให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องด้วยการออกมาตรการสินเชื่อเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการค้าปลีกทั้งมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูที่มีจุดเด่นก็คือคงอัตราดอกเบี้ยไว้ สองเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปีแรกผ่อนนานสูงสุด สิบ ปีพร้อมกับพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก เดือนแรกด้วยครับแล้วก็จะค้ำประกันโดยบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยสูงสุด สิบ ปี นอกจากนี้ก็มีมาตรการสินเชื่อ เอส เอ็ม อี Smart Shop สำหรับผู้ประกอบการที่ใช้แอปพลิเคชันถุงเงินหรือว่าผ่านเครื่อง อี ดี ซี ของธนาคารกรุงไทยก็ได้โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันกู้สูงสุดได้ถึง สอง ล้านบาทผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปีพร้อมอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับและประเด็นสุดท้ายก็คือ Siam Piwat จะไปจับมือกับพันธมิตรทั่วโลกเพื่อนำแบรนด์ไทยกับสินค้า เอส เอ็ม อี ไทยของเรานี่แหละไปให้ชาวต่างชาติได้ชื่นชมได้ใช้สอยบนแพลตฟอร์มต่างๆของต่างประเทศที่มีศักยภาพผ่าน concept store ชั้นนำภายใต้การบริหารของ Siam Piwat ได้แก่ร้านไอคอนคราฟต์ร้านแอบโซลูทสยามและร้านอีโคโทเปียครับโดยการระดมสมองครั้งนี้เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจะกลับมาแข็งแกร่งได้ถ้าทุกส่วนร่วมแรงร่วมใจกันและเตรียมพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกนี่ก็คือสิ่งที่ Siam Piwat นะครับจัดขึ้นและก็ยังคงมั่นใจในศักยภาพของผู้ประกอบการไทยต่อไปครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือทั้งหมดนะคะของรายการเศรษฐกิจ insight ที่มีมาฝากกันในวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะวันนี้เราสองคนคงต้องลาไป